โอเคใครบอกว่ามันตีบวกยากนะเซิร์ฟไทยเนี่ยเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูนะฮะ มันบวกยากจริงหรือ ไปเริ่มต้นที่บวกสองจะไป จะไปโอเคติดฮะ ไปตลาดก่อนนะฮะซื้อผักไม่ใช่ซื้อนักเตะเว้ย มา ถามว่าทำไมผมไม่ซื้อทีเดียวนะเหรอ ผมไม่รู้มันต้องใช้กี่ตัวกันแน่นะ โอเคจะไป หนึ่งห้าหมื่นจะไปเว้ย โอเคเข้าสู่ทีม ไหนมันจะตียากกันสักแค่ไหนกันนะเตะเนี่ย ดูสิ ใช้แต้ม โอเคบวกสามจะไป จะไปไม่ต้องชนจะไป ไปเว้ย เออบวกสาม ว้า โอเค ไปตลาดต่อ ลืมซื้อผักไม่ใช่ซื้อเตะต่อโอเคบวกหนึ่งจะไป ไปเว้ย เย้ บวกหนึ่งซื้อโอเคเข้าสู่ทีม ไป ไม่เห็นมันจะบวกยากเลย ไปเว้ย โอเค ใช้แต้มแม่ง โอเคบวกสี่เว้ย ไป โอเคบวกสี่ อีกทีหนึ่ง เอ้ยบวกสี่บวกสี่มึงต้องมาแล้วบวกสี่ไอ้ ใครบอกว่ามันตีบวกยากวะ เห็นได้ยากเลย โอเคซื้อนักเตะต่อ ไป โอ้ยช้าจังวะ โอ้อยู่ซะล่างสุดเลย นะบวกหนึ่งอย่าไปกลัวจะไป ใหญ่ๆจะต้องนิ่งเว้ย สิบบวกหนึ่ง แม่ ระดับ โอ้นี่ก็ขึ้นช้าเหลือเกิน แต้มโอเคจะไป ชนครึ่งทีพอบวกห้าครึ่งทีโอเคจะไป บวกห้าบวกห้าไอ้สัสมึงต้องมาแล้ว ไหนบอกว่าบวกยากฟะ